เอ้า ยังไง ยังไง ขอชมหน่อย ขอชมนิดนึงอ่ำหลุดไปอีกแล้ว หลุดไหม ตอนนี้ต้องไม่หลุด ไม่หลุด สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ที่ช่องปั้นได้ เดี๋ยวแจกดิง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 กลับกันมาอีกครั้งแล้วนะครับเพื่อนๆอันนี้ผมก็เป็นคอนเซปต์เดิมนะ มีงบมาเล่นโชว์เพื่อนๆนะครับ หนึ่งพัน บาทนะด้วยการแบบว่าพูดพร่ำทำเพลงนะ นี่มาเล่นเกมนี้ดีกว่า ไวไฟเวิร์ก นะครับ ไป อ๋อ ดอกไม้พลุไฟเพื่อนๆอุ้ยดูดิ โอ้ยพลุไฟพลุไฟเพื่อนๆ โอ้โหมีเสียงประทัดด้วยบังบังนี่มาดูกันนะ จ่ายรางวัลนะ โอ้นี่สัญลักษณ์ future นะ ดอกไอ้ดอกบัวที่มันมีไฟอยู่อะ เฮ้ยโอ้ยเพลงเพลงจังหวะมาโน่นี่มันแค่ future สามอันเองนะเพื่อนๆ ก็จะได้ลุ้นการเข้าหมุน free spin นะ โอ้ นี่การชนะรางวัลสองร้อยสี่สิบสามวิธีเพื่อนๆ ไป มาดูการเงินรางวัล bet ขั้นต่ำสี่บาทจนถึง สี่ร้อยบาทต่อการกดหนึ่งครั้งนะเพื่อนๆ แต่เรางบน้อยเริ่มที่สี่บาทก่อน ไป อือหือนี่ เอ้า <laughs> เฮ้ยเอาเลยปะเนี่ย เริ่มเลยวะ เอาก็ดีนะแต่แหม มันล้อหลอกเราแต่เริ่มเลยนะเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เทศกาลเหมือนพลุอะเทศกาลพลุอะ เอ้าโอ้ยแตกแล้วก็ยังลงมาอีกนะอุ้ยอย่างนี้ได้ลุ้นนะเพื่อนๆ โอ้โห อุ้ยเกือบไปแล้ว ไม่เงียบไปป่ะครับเนี่ย เอาคิง ยังไงอืม อ๋อเทศกาลเหมือนพลุไฟเทศกาลพลุไฟเพื่อน ปุ้ง มาอีกเปล่าอืมไม่คิงไอ้หล่น เอายังไงยังไงครับมาไหมโอ้โหเกือบหล่นนิดเดียว อีกอันหนึ่งลุ้นกันเอ้ย เอาสงสัยจะยังไงฮึบอึ๊บอืมไม่แห้งนะเนี่ยนิดเดียวเกือบจะหล่นแล้วเพื่อนๆอี เอาเอาตัววายหล่น สวยสิครับอย่างนี้ อืม ตุ้ม มีอีกไหมโอ้โห ยังไงล่ะครับ เฮ้ย เอาเอาเฮ้ย คิว เอาโหสวยครับ โอ้โหยี่สิบเอ็ดบาท ไปต่อไปต่อไม่รอนะไปต่อไม่รอนะเขาบอกแม่สีตรางเขาบอกมา เอ้ยอือ เฮ้ยเฮ้ยยังไง โอ้โหโอ้สวยครับมาอีกป่ะโอ้โหเอ้ายังไง โอ้โห โอ้โหสาตัววายลงมาให้อีกนะน่ะ แต่ผมเนี่ยถ้าใครขี้เกียจกดนี่มีกดแบบออโต้ได้นะเพื่อนๆไอ้ผมก็เริ่มเมื่อยมือละให้มันกดเองบ้าง เอ้ามาสิครับขอหน่อยได้ไหมปึ๊บอ้าว free spin free spin ได้ไหมโอ้โห อย่าเลยได้ไหมเอาแล้วโอ้โหลงไปแล้วมามา อืมไม่มาให้เลยเพื่อน ปึ๊บโอ้โห อุ้ยเกือบลงอีกแล้ว free spin อืม อุ้ยนี่เบิร์ดโอ้โห อุ้ย แปดสิบบาท โอ้โหตกใจเลยอ่ะ อุ้ย อะไรร่วงวะเพื่อนๆเมื่อกี้ผมเห็นไม่ทันอ่ะ รางวัลที่มีจะอ๋อ เยอะอืมเพลงเหมือนแบบพวกแอโรบิกกับเพื่อนเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ต่อว่ามันใจแห้งแต่เพลงมันก็เร้าใจอยู่นะเพื่อน <laughs> เฮ้ย มันเริ่มไหลยาวไปแล้วนะครับ เอ้ายังไงครับมามาไหม โอ้โห free spin ดอกบัวดอกบัวเทียนปุ๊บโอ้โห ไม่มาเฮ้ยโอ้โหสวยอืม เอ้า เอ้ายังไง ฮึบฮึบ เฮ้ยได้ไหมได้ไหม โอ้โห จี๊ดเลยจี๊ดเลยเพื่อน เหมือนจะมานะเหมือนจะมานะ ผมจะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่าโมโหนะเริ่มมานะ อืมเอได้ไหม โอ้โหเอายังได้คิวนะครับเอาได้อีกได้อีก เอาเอาทำเป็นเล่นนะเพื่อนนะ โอ้โห ยังไงครับเอายังไงให้ลุ้นอีกแล้วมาไหมอย่ารอกันนะ อย่ารอกัน มาหน่อย โอ้โห โอ้โหดอกบัวไปอีกแล้วดอกบัว โอ้โห เอ้ยต้มกันนี่ล่ะแหม อุ้ย เก้าสิบหกบาท อุ้ย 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 แต่ต้องเพิ่มเบ็ดแล้วเพื่อนๆนาทีนี้ เหมือนเขาจะให้นะจัดไป เอา เอามาสิครับอย่ารอช้าลงดอกบัวเทียน ยังไงครับโอ้โหโอ้ย ผมนี่เก่งอีกแล้วนะลุ้นอีกกันอีกแล้ว เอ้ามาสิครับขอสวยๆหน่อย ฮึบอือหือยังไง โอ้โห ไม่มาอีกแล้วครับลุ้นให้ลุ้นให้เสียวอีกแล้วเพื่อน ลงมาตั้งแบบเข้าดูให้เพื่อนๆดูหน่อยสิมันตาเป็นไง โอ้โหยังไงครับเนี่ยอ่าพอขยับเบ็ดนะก็ไหลเลยนะ โอ้ อุ้ยโอ้ยยังไงครับ โอ้โห สี่สิบสี่บาท ไอ้ยา ไหลอีกแล้วนะ ทำไม อือหือ เอาโหย อุ้ย อุ้ยยังไงครับ โอ้โห น่าลงอีกดอกบัวน่าลงอีกอันนึงอะแห้งไหมครับเนี่ยเพื่อนๆ โอ้โหคิว อุ้ยโอ้ยยังไงยังไงโอ้โห นึกว่าแตกอีก อย่าไหลอย่างนี้สิครับให้มันแบบว่าให้ได้ลุ้นบ้างสิ เดี๋ยวผมจะกดเองบ้างแล้วนะเพื่อนๆเผื่อแบบเป็นมือของเราโชคของเราอ่ะ อ้าวโหอึ๊บ อือหือ อือหือยังไงครับเนี่ย อุ้ย อึ๊บโอ้โห เงียบไปหรือเปล่าครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โห ปึ๊บ มีมาเชื่อมไหมอือหือ เอามาสิครับดิอึ๊บ ฮึบ